ส่วนพันเอกพิพัฒน์ศรีทองพิมพ์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานเปิดการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 หญิงผลัดที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2569 ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 ค่ายฝึกกิ่วทับยั้งตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ ในโอกาสนี้นะคะรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ได้ให้โอวาทแก่น้องๆนักศึกษาวิชาทหารในเรื่องการฝึกภาคปฏิบัติภายหลังการศึกษาภาคทฤษฎีว่าจะช่วยเสริมสร้างความสามัคคีความรักหมู่คณะพร้อมทั้งพัฒนาความเป็นผู้นำความคิดริเริ่มความเชื่อมั่นในตนเองและทักษะการแก้ไขปัญหาขอให้รับฟังการฝึกนะคะด้วยความเข้มแข็งอดทนและมีระเบียบวินัยและขอให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนายค่ะได้ใช้โอกาสนี้ในการศึกษาเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ทางนี้ค่ะรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ได้เน้นย้ำให้ครูฝึกและผู้บังคับบัญชายึดถือมาตรฐานการฝึกตามระเบียบแบบแผนของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดพร้อมกำชับมาตรการด้านความปลอดภัยของนักศึกษาวิชาทหารเป็นสำคัญเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดความเสี่ยงระหว่างการฝึกต่อไปค่ะ